ต้องมา
key เอาเอชเอ็นก่อน
กรอกก่อนใช่ค่ะกรอกรายชื่อคนไข้
ก็คือเมื่อกี้เรามีเอชเอ็น อยู่แล้วคือ
ใช่ค่ะก็คือ test Osstem ค่ะแล้วก็เลือกเลือกคนไข้เสร็จเรียบร้อยก็มาที่ไอคอนที่สองค่ะ
ครับ โอเค เหมือนอันบนเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่ว่าเลือกเป็น
แล้วก็เลือกเป็น ไอ โอ sensor ค่ะ
ไอ โอ sensor
แล้วมันก็จะขึ้นเป็นซี่ฟันอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราสแกนซี่หนึ่งห้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ double click ที่ภาพนี้ค่ะ เพื่อให้ไฟล์ฟันอยู่ตรงตำแหน่งนี้
ครับ
จะขึ้นเป็นหน้าโปรแกรมเลยค่ะ พอ double click เสร็จเป็นภาพนี้ เครื่องไฟล์ ซี อาร์ ก็จะเตรียมพร้อมค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ จากนั้นก็เอาเอาที่เรายิงมาค่ะแผ่น plate แนะนำอย่าจับตรงสีฟ้านะคะ เพื่อป้องกันการเป็นรอยค่ะ
ครับ
จากนั้นค่ะก็เอามาวางมันจะเป็น magnet ค่ะ วางตรงไหนมันก็จะดึงกลับมาเข้าที่ค่ะ
วางตั้งวางนอนได้หมด
ใช่เออต้องเป็นแนวนอนตำแหน่ง
เลย วางนอนดีกว่าครับ
ตำแหน่งแนวนอนค่ะ
โอเค
จากนั้นพอวางเสร็จแต่ว่าสีฟ้าต้องหันขึ้นใช่ไหมคะ
มันมีสีฟ้าโอเค สีฟ้ามีด้านเดียวครับ
สีฟ้าต้องหงายขึ้นใช่ค่ะ แล้วก็ดันเข้าไปในเครื่องได้เลยค่ะ เครื่องก็จะประมวลผลว่ากำลังอ่านค่าอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วภาพก็จะปักขึ้นที่หน้าจอค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นถ้าคุณแล้วคุณหมอก็กด save ตรงนี้ เพื่อให้ภาพมันลงเข้าไปในโปรแกรมค่ะ
ครับ
ภาพก็จะขึ้นมาที่โปรแกรมเนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ
ปรับสีก็เหมือนเดิมก็คือเข้าไอ้
ใช่ค่ะ เข้ามาตรงนี้
ต้องเข้าตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลากขึ้นไป
ใช่ ค่ะ คลิกขวาลากปรับโหลด
โอเค
คลิกขวานะคะ
โอเค
ใช่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ